นะคะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะคะ สามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเดินเครื่องนะคะ ให้เขาไล่น้ำนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าโยกแล้วออกเยอะเลยค่ะทั้งห้อง เห็นไหมคะนั่นน่ะ เป็นน้ำนะคะ ที่ออกมาพร้อมกับลมนะเต็มค่ะ ก็คือเดินเครื่องนะคะ ให้เขาไล่น้ำนะคะ เนี่ยค่ะตกแบบนี้ได้เลยนะทุกคนนะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ต้องปล่อยนะ เพราะว่าถ้าถังเป็นสนิมน้ำที่อยู่ในถัง
ค่ะวันนี้จะพามาปล่อยน้ำถังปั๊มลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดู
น่าจะมีนะ เราจะให้สะอาด นะครับเราก็ตะแคงนะครับตะแคงนะครับ
เราถ้าถ้ามันตั้งอยู่กับพื้นก็ต้องโยกโยกมาเนาะอันนี้ทำให้ดูนะคะ ว่าหาขวดมาลองแต่ว่าถ้าเป็นของ เอฟ ซี จะมีล้อนะคะ เราก็หา กระมังหรือหาถาดนะคะ มาลองนะ จะให้ดูนะว่าน้ำเขาเป็นสนิมเลยนะคะเนาะแสดงว่าในถังเขาต้องเป็นสนิมนะ เพราะฉะนั้น น้ำเนี่ยต้องปล่อยนะ ปล่อยถ้าเราใช้ปั๊มลมบ่อย เราปล่อยได้ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเป็นถังขนาดไหน ตัวนี้ถังห้าสิบลิตรนะคะ หมดยังคะ
หมดแล้วครับ เดี๋ยวตอนปั๊มลมเข้าแล้วค่อยไล่อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
เนาะเดี๋ยวปั๊มลมเข้าแล้วเรามาดูอีกที อันนี้คือเรา ถอดมอเตอร์ไปซ่อมนะคะ นี่นะคะ เป็นถังรุ่นนี้นะ มอเตอร์ oil free สองตัวพันมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราติดตั้งมอเตอร์แล้วเราจะมาไล่น้ำในถังเขาอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคจ้ะ มาค่ะ เรามาปล่อยน้ำกันตอนนี้ปั๊ม นี่นะคะ มันจะกระเด็นนะคะ
แล้วเราก็ปั๊ม ปั๊มเลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กนะ เดี๋ยวเราต้องไปเสียบปลั๊ก นี่นะคะ เราขยับเข้ามาด้านในอ่ะ แล้วเดี๋ยวน้ำเขาจะกระเด็นออกมาเต็มเลยนะคะทุกคน อันนี้ตั้งข้างล่างมองให้เห็นภาพเลยนะเมียช่างไม่ได้เอาอะไรรองเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะ นี่คือน้ำที่เป็นสนิมนะคะ ก็จะออกมาอีกนะไปดูนะ เห็นไหมคะ นะ ขอซูมนะ เนี่ยค่ะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้
สามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเดินเครื่องนะคะ ให้เขาไล่น้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างอ่ะช่างทองโยกให้ดูหน่อยค่ะ ยกถังอะค่ะ เนี่ยค่ะ ยกแบบนี้ได้เลยนะทุกคนนะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ต้องปล่อยนะ เพราะว่าถ้าถังเป็นสนิม น้ำที่อยู่ในถังจะระเหยไปสู่วาล์วนะคะ ไปสู่ pressure นะคะ จะทำให้อุปกรณ์ข้างบนเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเป็นตัวแปรที่สำคัญเลย ต้องปล่อยทิ้งนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาข้นคลักเลยนะ เดี๋ยวให้ดูที่ขวด
ตัวนี้เน้นย้ำว่า อันนี้เขาไม่ออกแล้วนะ เราต้องใช้ลมข้างข้างในช่วยดันนะครับ
เพราะว่าน้ำเขามีอยู่เท่านี้เนาะที่เราออกกันตอนต้นคลิปนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าโยกแล้วออกเยอะเลยค่ะช่างทอง เห็นไหมคะนั่นน่ะ เป็นน้ำนะคะ ที่ออกมาพร้อมกับลมนะ เต็มเลยนะทุกคน เยอะนะคะเนี่ย ถังเขายังใหม่อยู่เลยนะ ปั๊มลมเขาจะมีน้ำนะคะ ทุกคนต้องปล่อยนะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ท่านสามารถดูแลปั๊มลมของท่านได้นะคะ ดูแล เพราะว่าถ้าเราใช้งานแล้วเราดูแลเขาก็จะทนนะคะ แล้วก็อยู่กับเราให้เราใช้งานไปได้นานเลยนะคะคลิป
ก็ ทำแบบนี้เลยนะครับ
ทำแบบนี้ได้เลยนะ แบบที่ช่างทองทำได้เลยนะคะโอเค
ส่วนช่างจะไปหาที่ปล่อยต่อนะครับ ตรงนี้มันจะได้ไม่เลอะนะครับ
เนาะเดี๋ยวช่างทองจะไปหาที่ปล่อยต่อเพื่อไม่ให้มันเลอะเทอะแต่เนี่ยคือทำให้ดูนะ จริงถ้าลูกค้าทำหรือ เอฟ ซี ทำก็หาถาดหรือหาอะไรมาลองแล้วก็โยกโยกโยกเขานะคะ แต่เนี่ยอยากให้เห็นความสกปรกนะคะ อยากให้เห็นสีของน้ำก็เลยทำแบบนี้ให้ดูนะ เนี่ยค่ะ โยกเขาก็ยังออกมานะ ออกมาอยู่นะ เนาะโอเค ถ้าใครไม่ได้ปล่อยเลยเนี่ย พอเปิดจุกปุ๊บอะเขาจะพุ่งกระฉูดเลยนะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องเมียช่างนะคะ เมียช่างมีคลิปลงทุกวันเลยจ้า สวัสดีค่ะ